รู้หรือไม่ครับทำไมตราสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงเป็นรูปปีศาจแดงคลิปนี้มีคำตอบครับแต่ก่อนที่จะไปฟังครับรบกวนกดติดตามกดเพิ่มไปรายการโปรดเพื่อเก็บคลิปคลิปนี้ไว้ดูด้วยนะครับเพราะคลิปคลิปนี้มีประโยชน์มากๆและอย่าลืมครับกดแชร์ให้เพื่อนของคุณครับเผื่อเพื่อนของคุณยังไม่รู้ครับและถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้วไปฟังกันได้เลยครับย้อนกลับไปเมื่อราวๆปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับที่เมืองแมนเชสเตอร์มีทีมรักบี้ที่โด่งดังมากๆอย่าง Salford Reds และทีมทีมนี้มีฉายาว่า Red Devil หรือปีศาจแดงนั่นเองครับก็เลยทำให้เซอร์แมตต์บับบี้ครับผู้จัดการทีมในขณะนั้นครับมองว่าฉายานี้ครับเป็นฉายาที่ดุดันน่าเกรงขามเหมาะที่จะเอามาขู่คู่แข่งได้เป็นอย่างดีก็เลยนำฉายานี้มาเป็นฉายาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนในตอนแรกครับและในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เองครับก็ได้มีการออกแบบตราสโมสรใหม่ครับโดยนำรูปของปีศาจสีแดงเข้าไปอยู่ในตราสโมสรอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกครับแต่กว่าตราสโมสรนี้จะถูกใช้กับชุดแข่งขันครับต้องรอถึงสองปีนั่นก็คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับกว่าตราสโมสรนี้จะถูกใช้เป็นชุดแข่งขันอย่างที่ทุกคนเห็นจนถึงทุกวันนี้ครับและนี่ก็คือชื่อและตราสัญลักษณ์ของทีมรักบี้ Salford Red Devil ในปัจจุบันครับต้องบอกว่าทีมรักบี้ทีมนี้ครับมีอายุมาแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียวครับสรุปแบบง่ายๆก็คือรูปของปีศาจแดงบนตราสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีที่มาจากฉายาของทีมรักบี้ที่โด่งดังของเมืองแมนเชสเตอร์ในอดีตครับอย่าง Salford Red นั่นเองครับและถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากให้ผมทำเรื่องราวของสโมสรไหนอีกก็พิมพ์ขอกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับและหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดกดหัวใจกดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ